สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ เอามื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าวครับ พาพี่พาน้องมากินต้มอึ่งครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งตอนต้มโลดครับพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงแล้ว บ่ได้ปรุงให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับมื้อนี้ ได้อึ่งมาครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยจั่งเอาแนวส้มลง ใบบักขามลงนะครับ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดแจ่วของบ่าวท้าวครับมื้อนี้ พี่บ่าวท้าวได้พริกสดครับ เอาพริกสดครับมื้อนี้ พริกสดคั่ว คันสิว่าพริกดิบ มันหัดสุกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นหน่วยแดงๆ พริกสดคั่วใส่กับหอมแดงกับกระเทียมนะครับ เดี๋ยวสิตำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้มีผักกับครับ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวลวกมาเรียบร้อยครับ บ่แม่นดอกกระเจียวเกษตรเด้อครับ เพิ่นไปเก็บอันอยู่ป่าช่วงนี้ เทิงเห็ดก็ออก เห็ดเผาะก็ออกนะครับ ดอกกระเจียวก็ออก เอา เดี๋ยวสิปรุงแจ่วให้พี่น้องเบิ่งครับ มื้อนี้มาเบิ่งนำบ่าวท้าวครับ ครกหน่วยใหม่คือเก่า นี่ครับ หน่วยบ่าวท้าวซื้อใหม่ <laughs> เอา เดี๋ยวสิตำให้พี่น้องเบิ่งครับ เอามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดแจ่วพริกดิบนะครับ แจ่วพริกดิบหรือว่าแจ่วพริกสด นี่คั่วเพื่อให้มันหอมนะครับ เทลงไปเลย โอ้ กระเทียม คั่วกระเทียมใส่นำ ติดจักหน่อยครับ ตำให้เข้ากันครับพี่น้อง ครกใหม่ตำดีขนาดพี่น้อง บ่ตำยากเลย ตำง่ายๆ ตำคราวเดียวแหลก <laughs> ก็ว่าไปเนาะพี่น้อง ใส่แจ่วพริกดิบมันจั่งแซ่บ รอบก่อนบ่าวท้าวซั่วครับ มารอบนี้บ่ซั่วครับ ใส่กับแจ่วพริกดิบ หลายคนเพิ่นคือสิเคยกินเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ไปอยู่ไกลบ้าน ผู้ไปอยู่ไกลบ้านไกลซองครับพี่น้อง คึดฮอดบรรยากาศตำกินอยู่ไฮ่นาพี่น้อง เหิงแน่ เอา เริ่มแหลกแล้วพี่น้อง บ่เอาแหลกคักปานใดครับ เอาพอยั่วๆ เนี่ย เห็นบ่ เรียบร้อยครับพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องอยากไปเฮ็ดกินลองเบิ่งนะครับ นี่ เอาแหลกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปรุงไว้เลยครับ เครื่องปรุงบ่มีหยังหลาย ใส่ชูรส แล้วก็ปลาแดกนะครับ แล้วก็ไปตักน้ำต้มอึ่งใส่นำนะครับ เพื่อความนัว เดี๋ยวปรุงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อ้าว อุ้ย <laughs> ดีด <laughs> ดีด โอ้ย บ่าวท้าวก็ได้ อยู่ทุ่งนาคือเก่าครับมื้อนี้ มาทุ่งนา บ่าวท้าวสิปรุงใส่ในครกเลยนะครับ ปรุงอยู่นี่ใส่นี่เลย ตำยั่วใส่นำกัน ใส่น้ำปลาแดกเข้าไปพี่น้อง โอ้ ปลาแดกสูตรนี่นัวๆ นัวๆ นัวคักละบัดทีนี้ ซดน้ำต้มอึ่งโกกโกกโลดครับมื้อนี้ เดี๋ยวตักน้ำมาใส่ก่อนพี่น้อง โอ้ย ฟดดีขนาด บ่ได้หันมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ <laughs> จับบ่ได้ เอาเดี๋ยวสิตักให้เบิ่งครับ บ่ใส่หลาย โอ้ย เด้อพี่น้อง ไข่อึ่งลอยองโลงอยู่พุ้นน่ะ ยังฮ้อนๆ อยู่ เดี๋ยวโตกจักหน่อยให้มันเย็นครับ โตกให้มันเย็นจักหน่อย ลมเย็นดีขนาดเด้อพี่น้องมื้อนี้ อยู่ใต้ฮ่มไม้ อยู่ทุ่งนา พาพี่พาน้องมาเอาบรรยากาศครับพี่น้อง อยู่แต่ห้อง อยู่แต่บ้าน มันคือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ เอา ยั่วๆ ใส่กัน คนๆ ใส่กันมาที่นี่ โอ้ โอ้ย แจ่ว จ้ำคำเขาใหญ่ๆ มันเด้เนาะพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย ซิมมันก่อน ว้าย มันเข้าท่าแท้พี่น้องมาที่นี่ โอ้ย ตักใส่ถ้วย โอ้ <laughs> ตักใส่ถ้วยถ่าต้มอึ่งครับ อีกโดนเติบเด้ต้มอึ่งบ่าวท้าวนี่ โอ้ คันบ่พอนะน้ำ เดี๋ยวตักน้ำใส่อีก พุ้นน่ะ ใส่แจ่วพริก แจ่วพริกดิบนี่มันจั่งคัก จ้ำคำใหญ่ๆ ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย กินกับลวกดอกกระเจียว เอา ถ่าต้มอึ่งจักคราวครับพี่น้อง แล้วไปกินแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ โอ้ย ฟดบกๆ เลยพี่น้อง คือสิพอดีเลยล่ะ เดี๋ยวเอาอันใบขามลงไปนำ ใบขามลงนะครับ ใบขามลงเพื่อให้มันถ่ามันฟดจักหน่อย พุ้นน่ะ ใบขามอ่อนงามๆ ปกติเพิ่นใส่ใบอันนั้น ใบโม่ง ใบส้มเสี้ยว นี่ เอาใบขามลงไป โอ้ ต้มอึ่ง ต้มอึ่งใบบักขาม <laughs> โอ้ ไข่เด้อพี่น้องนี่ อึ่งแม่ไข่ เดี๋ยวจะข้าวครับ ซดน้ำสิแซ่บๆ เบิ่ง ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ ซิมก่อนล่ะ โอ้ย ลองคอดีแท้เด้ ไป จักหน่อยไปแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ เอามื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินต้มอึ่งแม่ไข่ครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ครับ ต้มอึ่งแม่ไข่ เอา มื้อนี้บ่าวท้าวบ่ได้ปรุงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บ่ได้ต้มให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ว่าเฮ็ดแจ่วให้พี่น้องเบิ่งครับ แจ่วพริกดิบ สูตรบ่าวท้าวนะครับ แจ่วพริกดิบ บ่แม่นแจ่วพริกสด เอา <laughs> ตำเรียบร้อยนะครับ ใส่กับน้ำต้มอึ่งนะครับ ผู้ใดสิไปเฮ็ดลองเบิ่งก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กับลวกดอกผักกระเจียวนำพี่น้องมื้อนี้ ผักกระเจียวป่าเด้นี่ บ่แม่นผักกระเจียวเกษตร เอา แล้วก็มีผักกาด ผักกาด อู้ งามขนาดพี่น้อง เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง ยุบกับตำบักหุ่งเด้ ว่าไง พี่นะ เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> เก็บมาเหี่ยวเลย <laughs> เอา มา แซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับ ข้าวเหนียว ใส่ข้าวยามเที่ยง จ้ำคุยแจ่ว บะ ซดน้ำฮ้อนๆ ว่าสิซดฮ้อนๆ อย่าเป่าเด้อ ว่าติ <laughs> พุ้นนะ ไข่อึ่งพี่น้อง ไข่อึ่ง โอ้ เป็นแพอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยู่ทางไกล บ่าวท้าวกินเผื่อเอาครับ โอ้ ลมหิวๆ เลย เป่าก่อน น้ำนัวๆ พุ้นนะ แจ่ว โอ้ ลองคอดีครับพี่น้อง เบิ่ง ต้มอึ่งก็ได้ ดูกอึ่งแข็งขนาดเลย ดูกอึ่งแข็ง หอมมะกะเจียว รอบก่อนบ่าวท้าวซั่วครับ ซั่วใส่ข้าวคั่ว โอ้ คือผักกระเจียวกับแจ่วก็แซ่บ เบิ่ง อันนี้ออกก่อน โอ้ ห้วยไข่ตัวนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยไข่มัน ตับอึ่ง ตับอึ่งพี่น้องเอ้ย กัดโลด อึ่ง อึ่งดูกแข็ง <laughs> เพิ่นว่ากินหลายปี บ่าวท้าวเทื่อที่สองแล้วครับปี นะ ไข่มัน ว่าไง เต็มบ่วงเลยพี่น้อง โอ้ มันฮ้อนไงคักหลาย ลองดีครับพี่น้อง โอ้ พุ้นนะ เขาว่าต้มไชโยบ่ <laughs> ฉีกกระเดกระดาอยู่ ไชโยตัวเนาะ ยกแขนเนาะ <laughs> รอบก่อนบ่าวท้าวบ่ได้ ผ่าท้องเพิ่นว่าเอ้าคือบ่เอาเครื่องในเอาหยังใส่ขี้ใส่หยังออก มันบ่มีอันขี้มันครับ รอบก่อน เดี๋ยวพี่น้องสิว่า <laughs> โอ้ต้มเปื่อยขนาดเลยรอบนี้ โอ้ เอาเด้อพี่น้อง คำใหญ่ๆโลด สดหัวข่าพร้อม ลองดีครับ เบิ่งก่อน มันลองดีครับพี่น้อง ลองคอจวดๆเลย อุ้ย เนี่ยหลวงพ่อผู้เฒ่าเพิ่นว่า ไม้ปี เปื่อยดีครับ <laughs> โอ้ตัวนี้ฮ้อนเว้ย ไข่มันสิ กำลังฮ้อนพอดี นี่นะ ห้วยไข่มันหลุดออกแต่ตัวมัน โอ้ เบิ่งเบิ่ง นี่ห้วยไข่ ย่านมันมีขี้ดินครับ จ้ำแจ่วโลด <laughs> ดูแข็ง ได้ผักกาดมาว่าสิมากิน กับตำบักหุ่งไว้ตำบักหุ่งนะพี่น้อง คิดพ้อ คั่ว พริกสดตำแจ่วดีกว่า <laughs> ไคแน่มื้อนี้ บรรยากาศมันร่มเย็น แต่ก็แดด แดดหักร่มเย็น โอ้ย ไข่ โอ้ หอมข่าส้มยอดบักขามคักสุดยอดอีหลี โอ้ โอ้ โอ้ย มึงก่อนนะ เป็นจั่งใด เครื่องโตมันก่อนนะ เอา เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิว่า กิน มันสิแหย่ล่ะพี่น้อง ต้มจนกระดูกพลอย โอ้ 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 ตัวนี้เปื่อยคัก <laughs> ตัวนี้เปื่อยคักโพด ใส่มาก่อน จ้ำแจ่วพี่น้อง โอ้ ดูกแข็งตัวนี้ <laughs> ช่วงนี้มันสิมีอึ่ง แล้วก็สิมีเห็ดนะครับ กำลังออก มีเห็ดเผาะ แห้งสดไปแห้งแซ่บ น้ำสดน้ำนัว โอ้ เบิ่งกันนะ โอ้ ลองข้อดีขนาดโอ้ย คักหลายพี่น้องมื้อนี้ เอาอีกก่อนจักหน่อย สดน้ำต้มกวกกวกเลย เนี่ยมันแซ่บพี่น้อง เพิ่นว่ากินไม้ปีบ่าวท้าวไม้ปีเทื่อที่สองแล้วครับเนี่ย ไม้เทื่อที่สองแล้ว <laughs> เอาตัวอ่อน โอ้ย มันลวงคอดี ใส่ก่อน น้ำนัวจะแบบ เก็บบึดก่อน หัวข่า โอ้ แซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้ สดน้ำโกกๆ โอ้ย นัวคักหลาย เปรี้ยวๆจังหน่อย ต้มอึ่งแม่ไข่นะครับ ไข่กำลังมัน กับดอกกระเจียวนี่กำลังหวานครับ ดอกกระเจียว ยังดอกกระเจียวยังอ่อนๆ ยังอันนั้นอยู่ แต่ว่าบางอันนี่ช่วงนี้มันสิแข็งนะครับ เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้นะครับ กินต้มอึ่ง หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ฝนก็คือสิตกนะครับ ตกบางหม่องอาจสิตกแฮง บางหม่องอาจสิตกค่อยนะครับ อยู่ทางบ้านบ่าวท้าวตกบ่แฮงนะครับ ตกอยู่บางมื้อก็ตกมาพอยิบๆ บางมื้อก็ครึ้มเป็นลมเป็นฝนมา แต่ว่าก็บ่ตก สองสามมื้อมานี่บ่ทันตกนะครับ ลมคือจั่งลมหนาวนี่ครับ เดี๋ยวนี้ลมวือๆ อยู่ ฟังเสียงต้นไม้ลมพัดนะครับ เอา กะขอบคุณพี่น้องคือเก่านะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ที่เป็นกำลังและแรงใจบ่าวท้าวนะครับ บ่ว่าสิเป็นอยู่ต่างประเทศ อยู่ในประเทศนะครับ ที่เพิ่นคอมเมนต์มานะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ นะครับ แล้วก็หลายหม่องนะครับ ที่ตอนนี้ในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็เป็นกำลังแรงแรงใจให้พี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ ผ่านวิกฤตไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้คือเก่าครับ ฝากพี่ฝากน้อง มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ